ต้องขอเริ่มที่โอกาสของสถานศึกษาเอกชนไทย ว่าเราจะไปอย่างไร ให้ รบกวนเรียนเชิญอาจารย์สมเกียรติก่อนเลยค่ะ
ไม่กี่นาที ถามใช่ว่าจะปฏิบัติตามนะสิบห้านาทีแล้วกันแล้วกัน
อ่า อ่าสิบห้านาทีบวกบวกอีก
โอเค
หนึ่งเท่า ให้ให้ยี่สิบนาทีแล้วกันนะคะอาจารย์ฮะ
คือ คืออย่างนี้ครับผมว่าผมว่า มันมันยังไม่ไปไกลถึงขนาดที่ว่า จะมีโอกาส อะไรเป็นพิเศษ ไม่ว่า จะมีหรือไม่มีประชาคมอาเซียนก็ตาม หมายความว่าหนึ่งนะฮะประชาคมอาเซียนเนี่ย มีหรือยัง ทุกคนที่ฟังกระแสข่าวสาร มักจะ ได้รับข่าวสารในทำนองที่ว่า กำลังจะเปิดประชาคมอาเซียน อาเซียนกำลังจะมีประชาคม เอ่อ แล้วก็นับถอยหลัง ไปถึง เหลือเจ็ดร้อยกว่าวันมั้งนะถึงวันที่หนึ่ง มกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี่เป็นกระแสข่าวสารนะ เหมือนมันยังไม่มีประชาคมอาเซียน <coughs> แล้วมันจะเกิดแล้วก็มันก็มีปี เขาไม่ได้บอกวันที่หนึ่งมกราคมอะแต่ว่าคือมันมีปีสองพันสิบห้าหรือคศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่ข้างหน้าอันนี้ก็คล้ายๆกับว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เอ่อ อันที่สอง มักจะได้ยินข่าวสารว่ามันมี ในประชาคมอาเซียนเนี่ยมันคือ เอ อี ซี ก็สับสนกันก็กลายเป็นเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว ก็เป็นความสับสนของข่าวสาร เพราะว่าประชาคมอาเซียนคือมีทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม นะฮะความมั่นคง เรื่องการศึกษาเนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงไหน ถ้าพูดถึงว่าถ้าดูเอกสารสำหรับวิจัยเพื่อศึกษาเอกสารมาเขียนบทความหรือว่าจะทำวิทยานิพนธ์มันก็อยู่ใน ประชาคม สังคมและวัฒนธรรมคือเรื่องของเรื่องของเรา ก็มีสองเรื่องนี้เรื่องแรกผมขอเคลียร์พื้นที่ซะก่อนว่า ประชาคมอาเซียนไม่ใช่ว่ารอเกิดนะ หรือเปิดเสรีก็ไม่ใช่ว่ารอเปิด นโยบายการศึกษาของรัฐบาล ปัจจุบันเนี้ยท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยประกาศในรัฐสภา บอกว่าเตรียมผู้คนเตรียมนักเรียนนักศึกษาเนี่ย รองรับการเปิดเสรีประชาคมอาเซียนลองไปค้นดูได้ผมไม่ได้เอา PowerPoint มาโชว์แต่ว่าใช้บรรยายของที่ต่างๆบอกว่าเออรัฐบาลก็เขียนผิด ว่าเตรียมทางด้านการศึกษาเพื่อรองรับการเปิดเสรีประชาคมอาเซียนเพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งนะฮะ ผิดฮะ ประชาคมอาเซียนเกิดมาตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเมื่อมีสมาคมอาเซียน อย่างที่ท่านนายกพิสิทธิ์พูดเล่นกอล์ฟกัน ที่บางพระ รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์มาเลอินโดฟิลิปปินส์ไทยไทยก็คือท่านพันเอกพิเศษดรสมานคอมัง จากมาเลไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเป็น รองนายก ก็คือพ่อของท่านนายกมาเลคนปัจจุบัน เล่นกอล์ฟกันที่บางพระ ผมมีภาพยนตร์ตอนตีกอล์ฟด้วยครับ <laughs> เคยเผยแพร่แล้ว แล้วก็นอนที่บ้านเขาสามมุกแล้วก็มา ประชุมกัน สองวันที่บ้านแหลมแท่น บางแสน แล้วก็ร่างความตกลงอะไรต่างๆออกมาเป็นปฏิญญาปฏิญญา ข้อหนึ่งนะพูดถึงเรื่องความเป็น Community of Southeast Asian Nations ก็คือความเป็นประชาคม ถ้าพูดตามเอกสารแค่นั้นนะเหมือนกับเล่นลิ้นเล่นภาษามันเกิดแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าผ่านมาสี่สิบกว่าปีเนี่ย มันไม่เป็นโลเป็นพายมันไม่เอาจริงเอาจัง ผ่านมาเก้าปีเพิ่งประชุมสุดยอดกันครั้งเดียว ที่บาหลี นะแล้วหลังจากนั้นก็กระท่อนกระแท่นสามปีสี่ปีประชุมทีบางปีก็ formal บางปีก็ informal summit เริ่มมาเป็นเรื่องเป็นราวแบบประชุมกันทุกปีก็ต้องสมัยที่ประเทศไทยเป็นประธานครั้งแรก สมัยนายกบรรหาร ผู้ที่เริ่มในเรื่องจับมือไขว้นั่นนะครับ บันทึกไว้เลยนะครับว่า คนสุพรรณ เป็นคนที่เริ่มให้อาเซียนจับมือไขว้ คุณบรรหารให้สัมภาษณ์ผมบอกว่าคุณเกียรติรู้ป่ะ ผมนี่คิดเองนะไอ้เรื่องนี้ไอ้จับมือไขว้ เสร็จแล้วเวลาผมมันทีไทยแลนด์ยืนคู่กับไอ้โค้ชยกตรงนะโอ้โหแบบคุณผมจับมือแบบเอียงเลยเพราะว่าโค้ชยกตรงตัวสูงมากเลยนะนี่ก็อยู่ในเทปที่ผมสัมภาษณ์แกอารมณ์ขันดีแต่ว่า ตอนที่คุณบรรหารเป็นประธานนี่แหละครับ ชักจูงให้ประเทศที่ยังไม่ได้เข้ามาแล้วถูกกีดกันพวกคอมมิวนิสต์พวกลาวเขมรพม่าเวียดนามเนี่ย ไปดันอินโดนีเซียบอกให้รับพวกนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็มีการประชุมสุดยอดทุกปีทุกปี แล้วเพิ่งมาแบบจี้เอาบอกว่าไอ้ประชาคมอาเซียนแบ่งเป็นสามประชาคมนะคือการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจแล้วก็สังคมวัฒนธรรมเนี่ยก็สมัยที่ประมาณสัก สองสาม ปีก่อนที่ไทยจะเป็นประธานสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์นี่แหละคือก่อนหน้านั้นก็มีสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์ใช่ไหมที่เป็นประธาน ก็เริ่มมีไอ้พวกแผน blueprint เนี่ยแผนที่หนึ่งคือเศรษฐกิจประกาศที่สิงคโปร์แล้วก็แผนสังคมวัฒนธรรมกับกับการเมืองความมั่นคงเนี่ยแถวแถวชะอำหัวหินนะครับสองพันเก้า ที่เอาแผนพวกนี้ที่เขาเรียก blueprint เนี่ยมาประกาศรับรองกัน บทบาทอาเซียนก็เพิ่งเกิดตอนที่สมัยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องความเป็นประชาคมเนี่ยมันไม่เป็นโลเป็นพาย เรียกมันว่าประชาคมเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการก็ประมาณไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองตีซะว่าผ่านไปสี่สิบปี แล้วถ้าจะบอกว่าอาเซียนปิดอยู่ แล้วจะเปิดเสรีทางการค้าก็ไม่ ก็ก็ไม่ไม่ต้องไปคอยปี ห้าแปดเพราะว่าเขตการค้าเสรีอาเซียนเมื่อกี้ท่านนายกพิสิทธิ์ก็พูดแล้วนะครับว่าการลดอัตราภาษีศุลกากรต่างๆเนี่ยลดลงมาเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ตีซะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าทั้งมวลณวันนี้ ผมถามเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ที่อยู่กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่เป็นคนเจรจาเรื่องนี้ เดือนหนึ่งอะผมถามท่านชื่อชื่อดรอุกฤษนะครับ ผมว่าเดือนหนึ่งอาจารย์ไปประชุมกี่ครั้งเนี่ยกี่ประเทศเดือนไปสองสามประเทศ ขณะนี้ว่าจริงๆแล้วมันกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกนิดเดียว ในหมู่หกประเทศนะไม่นับลาวเขมรพม่าเวียดนามกับ หลายสี่ประเทศหลังเนี่ยนะฮะ ก็ก็คือไทยประเทศผู้ก่อตั้งเนี่ยไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์บรูไนพวกนี้ลดภาษีศุลกากรเหลือศูนย์เกือบหมดทุกรายการแล้วแปลว่าเขต แห่งความเสรีทางการค้าเนี่ย มันก็เปิดมานานแล้วว่าจริงๆตามหลักฐานเอกสารและปฏิทินนะครับเกิดครั้งแรกเมื่อนายกอนันต์ปัญญารชุนเสนอ ต่อที่ประชุมสุดยอดอาเซียนให้มีเขตการค้าเสรีอาเซียน ปีสามห้า พอปีสามหกสินค้าลด สินค้าที่ข้ามพรมแดนเนี่ยลดภาษีศุลกากรลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีสามเจ็ดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองไปดูประวัติศาสตร์พวกนั้นได้ผมจำได้สมัยนั้นผมเป็นนักข่าวนะเพราะฉะนั้นผมยืนยันในประเด็นแรกของผมนะครับว่า ความเป็นเสรีของอาเซียนเออความเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยมันเปิดมานานแล้วมันเพิ่งมาแบบอัดฉีดกันแรงๆในแง่ข้อมูลข่าวสารแล้วบอกให้เป็นประชาคมให้เร็วที่สุด เลยเข้าใจกันอย่างง่ายๆว่าจะเปิด เป็นประชาคมอาเซียนแล้วพวกโรงเรียนก็ตื่นตัวกันใหญ่เลยจัดงบประมาณประชุมสัมมนาซึ่งเป็นข้อดีนะครับความตื่นตัวเพราะว่า มันก็ทำให้ตระหนักรู้เพราะว่าพวกโรงเรียนเนี่ย ไม่ว่าจะรัฐหรือเอกชนไม่ว่าจะ การศึกษาพื้นฐานหรือว่าระดับมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษาเนี่ย คือไม่จำเป็นต้องไป ไปหวาดกลัววันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะ เพราะว่าเราต้องเตรียมเด็กของเราเนี่ย ไปเป็นระยะยาวเพื่อเข้าสู่ความเป็นพลเมืองอาเซียน อย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นประชาคมอาเซียนเปิดนานแล้ว เพียงแต่เขาหวั่นไหวกันว่ามันจะไม่เป็นโลเป็นพายแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเป็นปีที่ความเป็นประชาคมอาเซียนที่เป็นมายาวนานและไม่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยจะเข้าที่เข้าทางมากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ นะโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจที่ผมพูดเนี่ยมันไม่อยู่ในคำประกาศและในข่าวสารหรอกแต่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างเงี้ย เศรษฐกิจเนี่ย ชะล่าใจไม่ได้เพราะว่ามันเริ่มมาพักใหญ่แล้วแล้วก็หกประเทศเนี่ยพร้อมแล้วอีกสี่ประเทศ ซี แอล เอ็ม วี เขมรลาวพม่าเวียดนามเนี่ยไม่ค่อยพร้อมก็เลยผัดผ่อนไปเป็น ไปเป็นปีห้าแปดแล้วก็ เมื่อปลายอาทิตย์ที่แล้วผมก็เจออดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เขาก็สะกิดผม อาจารย์เขาบอกว่า อาจารย์ได้ข่าวว่าเขาจะเลื่อนนะ <laughs> การเปิดประชาคมอาเซียนผมก็บอกว่า คือเขาคงไม่เลื่อนอ่ะเขาถึงเวลาคงจะบอกว่าอะไรทำได้แค่ไหนคือมันเลื่อนไปยังไงมันก็มันไปติดตรงนี้ไงครับประชาคมสังคมวัฒนธรรมเนี่ยเส้นตาย สมมุติวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเกิดปุ๊บไอ้เรื่องสังคมวัฒนธรรมจะบรรลุเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคือหมายว่ามองหน้ากันแล้วรักกันเลยไหม นะฮะผิวพรรณไม่เหมือนกันพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่เขม่นกันเลยมันไม่ใช่นะไอ้เรื่องแย่งเพลงแย่งบทละครแย่งอาหารประจำชาตินะแย่งว่าปาเต๊ะ ผ้าพิมพ์แบบปาเต๊ะเป็นของใคร เพลงเขมรไซโยกมันเป็นของไทยหรือของเขมรอันนี้ยังไม่มีใครแย่งกันนะครับแต่ว่าผมก็เปิดประเด็นให้จะได้มีเรื่องกันมากขึ้นนะครับ นะ ลาวเป็นของไทย
ถล่มพม่าขวานด้วยเนี่ย
แกรมมี่เนี่ยเอาเพลงอะไรใครไปเนี่ย แกรมมี่อาจจะเป็นคนเขาเขาเรียกอะไร integrate วัฒนธรรมก็ได้นะ แล้วขึ้นเวทีทีก็ลำกันแบบแปดท่าเลยเพราะฉะนั้น พูดเฉพาะประเด็นนี้ก่อนนะคือว่า ความตื่นตัวเรื่องการศึกษาเนี่ย ตื่นตัวได้ตลอดเวลา ต่อให้ไม่มีประชาคมอาเซียนก็ต้องตื่นตัวนะครับ แต่ประชาคมอาเซียนมีอยู่และจะเข้มข้นมากขึ้นแล้วหวังว่าถึงปีห้าแปดเนี่ยจะเป็นรูปธรรมได้หลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเศรษฐกิจมันคงจะไม่ค่อยมีข้อผ่อนผันยาวนานนะครับจะเป็นไปตามนั้นนะครับส่วนเรื่องวัฒนธรรมเรื่องสังคมเรื่องการเมืองและความมั่นคงเนี่ยผมเข้ามาตอนที่ท่านอธิการบดีอาจารย์วรากรสามเกษตรพูดถึงเรื่องเกาะการแย่งเกาะกันนั่นแหละ ขณะนี้ความมั่นคงทางการเมืองในกลุ่มอาเซียนเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่า คือถ้าเรียกตามแบบนิตยสาร Economist ของฝรั่งนะของอังกฤษเขาบอกว่าแตกเป็นเสี่ยงๆเพราะแย่งเกาะแล้วก็หนุนคนละพวกกัน เขมรลาวพม่า หนุนจีน ในการเป็นผู้อ้าง สิทธิ์เหนือเกาะหมู่เกาะสแปรตลีย์กับพาราเซลในทะเลจีนใต้ เวียดนามก็ อยู่ทางฝ่ายฟิลิปปินส์บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์อินโด ส่วนไทย ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เสียดสีนะครับไม่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ท่านนายกมาแล้วผมก็คุ้นเคยกับท่านบ้างนะอันนี้นิตยสาร Economist บอกก็เป็นภาระของอินโดนีเซียที่จะต้องทำตัวเป็นคล้ายๆเป็นแกนของอาเซียน ประเทศไทยที่ว่าไม่มีจุดยืนคือไม่เคยพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับประเด็นขัดแย้งของอาเซียนหรือไม่เคยพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับอาเซียนนะว่าจริงๆนะเคยแต่แต่งตัวแล้วก็ไปเยี่ยมแล้วก็กลับมานะครับอันนี้เสียดสีนะครับที่พูด แต่ว่า Economist ก็บอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองเนี่ย ห้าแปดก็ก็มีปัญหาบ้างแต่ว่าข้อดีของอาเซียนคือจะมีโต๊ะเจรจาเสมอไทยกับเขมรจะไม่มีวันระเบิดศึกอย่างรุนแรง นิดๆหน่อยๆเป็นธรรมดาของประเทศที่อยู่ติดกันนะครับถ้าไม่อยู่ติดกันเนี่ยจะมีสันติภาพยาวนานท่านทูตฟิลิปปินส์ประจำกรุงเทพคนหนึ่งนานละผมเคยสัมภาษณ์ท่านตอนที่ สมัยที่เราเป็นประธานอาเซียนสมัยนายกอภิสิทธิ์เนี่ย ทูตฟิลิปปินส์บอกว่าโอ้โหผมเป็นทูตอยู่อเมริกาไม่ชอบชอบกลับมาเมืองไทยเป็นครั้งที่สองเพราะว่าไม่มีปัญหาระหว่าง คือเป็นทูตอยู่เมืองไทยทูตฟิลิปปินส์เนี่ยไม่มีปัญหาระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์มัน happy มากเพราะมันไม่มีพรมแดนติดกันไงนะไปอยู่อเมริกางานมันเยอะอยู่เมืองไทยสบายกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะครับ เรื่องอาเซียนเปิดปิดเนี่ยเปิดแล้ว นะ ส่วนประเด็นเรื่องอาเซียนคือเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเดียวเท่านั้นเองแต่นี้ผมในช่วงสุดท้ายที่ผมจะใช้เวลาตรงนี้ก่อนที่จะไปถึงท่านอื่นคือเรื่องการศึกษานะครับ